แม่ลงได้ไหม แม่โอ๊ยแม่ มันจะมันจะกรีดแม่นะ มันจะกรีดแม่นะ
สวัสดีครับ
ก็มานั่งนี่ดิ
เรา
นี่ครั้งแรกนะรวมพลแบบสามร้อยสิบองศา
นี่นะนี่
แหม
เป็นไง
ปกติก็มองยากอยู่แล้ววันนี้นี่ challenge เหรอครับ
ยุงดุไหมฮะใครโดนยุงกัดไหม เออดุจริงดู ป่าเยอะ ยุงกัดก็ไม่เป็นไร
บีบวงให้
ฮะ มีใครแบบอยู่ที่นี่อยู่แล้วไหมฮะ ยกมือหน่อยฮะโอ้เยอะมาก
แล้วก็ว่าเขามาเล่น
ดีใจที่ได้เจอนะฮะครับ บูมให้หน่อยได้ไหมฮะ บูมให้หน่อยได้ไหม
ค่อยๆนะลูกค่อยๆเดิน
แบบมองหอ
บูมแบบมอหอนี่เขามาเขามาบูมแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเขามาบูมแล้วได้โอ้
เอา ฮะอ๋อมันจะได้ ค่อยๆครับค่อยๆทยอยฮะ
อ้าว
ทำไม ค่อยๆฮะค่อยๆฮะ
เดี๋ยวเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไหนมันบูมยังไงบูมยังไง
วิดีโอเหรอ
มันบูมยังไงนะ
เดี๋ยวลง YouTube ค่ะ
เคเหรอ
ไหนใครมองหอมองหอ
เค
จริงเหรอเข้ามหาลัยกันแล้วเหรอหน้ายังเด็กน้อยเลยนะ
ดีใจครับที่นี่คือที่รับปริญญาปกติ
ขอยืมหน่อยได้ไหม
ปกติแล้วรับปริญญา
จะทำอะไร
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ตายแล้วเอาเอาของวาง
เรามาถ่ายไงเรามาถ่าย photobook กันแถวนี้
เออใช่
ใช่ผมจำได้
ใช่มาถ่าย photobook
มึงมันหนักไปปะ
คนรัก
ใช่
ครับ
ริมริมน้ำเนี่ยริมน้ำำแต่เป็นเบอร์แรกนะไม่ใช่เบอร์สอง
ใช่ตรงนี้เลย ใช่
เบอร์แรก
ครับผม
ฉันอยากถ่าย
ไปเรา วนให้ทั่วถึงก่อนไหม
ผมไล่ถ่าย
มา โลครับ
ฮัลโหล
อะอะไร
คืนได้ไหมมันหนัก
ฝั่งนู้นก่อนเหรอ อ๋อลากไปด้วย
คนเยอะมาก เมื่อวานได้ไป
ไปค่ะ
เมื่อวานกับวันนี้
โอ้วันนี้นะคะวันนี้
เขาไล่เราอ่ะเขาไม่ให้เรามาก่อนนะ ไฟดับอยู่ ไฟดับอยู่
พี่อ่านน่ารักไงจมได้ลูกพี่อ่านน่ารัก เนาะ
มาเขาไล่เรา
ขอยืมกล้องเลย ได้พี่โก้แต่มัน
ผมมีคำถาม ยังไม่ตอบ ยังไม่ได้ถาม ส้มตำที่ไหนอร่อยเอ้ยอยากรู้ครับ ไม่เอาบ้านหนูดิ เอาเอาร้าน โอ้ตายแล้ว
ส้มตำที่ไหนอร่อยนะ
ส้มตำที่ไหนอร่อยครับ ไม่เอาบ้านหนู
มึงแสงมาโอเวอร์ไป
บ้านน้องบาส
ไม่ผมผมผมกินแต่สปาเกตตี้
เขามีทีมตากล้องอยู่ไม่ต้อง กูจะเล่นเฉย
สปาเกตตี้หรือไม่ก็พาสต้า
ไม่ได้อะไรกับคำถาม
เอ้ยแต่ผมเคยตอนตอนสมัยอยู่มันก็จะมีร้านอะไรวะ
แซมเมอร์ก่อนแม่
มิตรภาพลาบก้อย
จำไม่ได้
เราฟังคำตอบบนเวทีก็ไม่ได้คำตอบ
อ๋อที่พูดพูดเค ทีวีใช่ไหม
ใช่มีมีอยู่กลางซอยดาน
จำจำไม่ได้อ่ะ เกิดใกล้ๆซูแต่จำไม่ได้
เกิดก่อนหรือเกิดหลัง
จำไม่ได้น่าจะเกิด
หมูกระทะ
จำไม่ได้แต่รู้แค่ว่าใกล้ๆกัน
ร้านอะไรทอมมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปขอไป recheck หน่อย
ผมรู้แล้วผมไม่อยู่แถวนี้มาด้วย
อ่า
มึงกูถ่ายสวยปะ
อยากกินส้มตำนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เธอกดมา
เซอร์ไพรส์ไหมเนี่ยมีใคร happy birthday หรือเปล่า
ไข่
ใช่
ไข่
รวบเลยถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนจะเกิดอยู่แล้ว รวบเลย ครับ
ครับ
นี่
โน้ต
เป็นโจทย์ที่ดี
ให้หน่อยขอให้
หนูสอบกี่โมง
รีบไปอ่านหนังสือ
หนูสอบกี่โมงเนี่ย หนูสอบแปดโมงเหรอ
หนึ่งโมงครึ่ง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ทำไมครับหน้าพี่มันมีคำตอบเลยครับ
คืออยากจะรู้อย่างนั้น
อ่า
งั้นพวกนี้หนูลองใส่ชื่อไปวอในคำตอบ
ของยินหรือเปล่าอันนั้นอะ
อาจารย์จะให้ผ่านไหมอ่ะ
เอฟ อ๋อ
ใจแกศูนย์หน่อย
อุ้ย ถึงจะเป็นศูนย์เลยนะครับ
เอาไฟติดแล้วไฟติดแล้ว อ่าแล้วผมเลื่อนมาฝั่งนี้กันดีกว่า
ครับ
ทุลักทุเลมากครับ ยังไงล่ะ
เอาละสวัสดีฮะ
คุณต้องชวนเราคุยบ้างสิ
อะไรนะ หิวข้าวเลี้ยงข้าวหน่อย แล้วเพลินมีตังค์ในกระเป๋าพอดี
เป็นบุญมาก เป็นบุญ เป็นบุญมาก หนู หนูเป็นบุญมาก
ผมเป็นหนี้บุญคุณคุณแล้ว ตอนนี้
เป็นบุญมาก หนูอย่าไปใช้นะเก็บไว้เลยใส่กรอบ
เฮ้ยคุณเป็นหนี้ เออมา
เป็นบุญมาก ใส่กรอบไว้เลยอย่าไปใช้
อะ
ขอดูเลขหน่อย
ขอดูเลขก่อนนะเลขอะไรไหน
นานๆทีนะเงินหลุดจากกระเป๋า
อ่ะเลขท้ายไหมแปดสี่หกแปดสี่
อุ้ย หกแปดสี่
อ่ะ
ซื้อแล้วซื้อแล้วสิบใบ
หกแปดสี่ฮะ แจกจริงฮะ
เอาละสุดยอด
ก็
เยี่ยมจริงๆ
ก็เขา เอาเขาหน้าเขาจะได้มาเยอะๆไงว่าเราแจกตังค์
เออ
อ๋อยังไงแล้วล่ะ
มีไหม มี
ไม่เป็นไรผมไม่ได้พกอะไรมา
โอ้
อะไรนะ
กูเจ็บคอกูไม่ได้ตะโกนเลยดีกว่าเอ้ย
ขอรถค่ารถกลับบ้าน
ฉีกแบ่งๆกันได้ไหม หมายถึงเอาอันนั้นเอาไปฉีกแบ่งๆกัน
ไป
ขอตั้งกลับบ้าน
กลับบ้านด้วยหาอะไรครับ ข้างบน ยังไม่ได้กินข้าว
ข้างล่างก็ยังไม่กิน
ไปกินด้วยกันไหม
อืม อะไรนะครับ แจกตังค์ไม่ได้แจกใจได้ไหมเขาว่างั้น
เว้ย เว้ย
เอ๊
จีบแล้ว
ตายแล้วเจ้าเอ้ย
ตายแล้วเจ้าไปเหนือแล้ว
เอาเหรอ
ไปแล้ว
ตายแล้วเจ้า
ครับป่ะ
ตายแล้ว เรียกว่าอะไรนะคุณ
ฮะ คุณ ฮะ แล้ว มันจะเปิดศึกกันนะ มัน มันเปิดศึกกันนะ อ่ะเราไปฝั่งนู้นก่อนเราไปฝั่งนู้นก่อนทยอยวนไป
เอาได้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 
เราวนวนตรงนี้ก่อนนะ
โอ้อาลากกันไปค่ะ โอ้ลากกันไปค่ะ โอ้
ลอยมาอยู่ที่สถานที่นี้ เป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ ถ้าคุณบอกว่าผมลอยมา คุณหมายถึงอะไรอ่ะ เทวดาไม่ใช่ผีนะ
แต่
วิบพอจะ
แต่เลย
นี้ได้
ยกมือมาครับมีทีมงานบอกว่ามีคนเปิดกระป๋องกินครับ ยกมือมาหนึ่งคนครับ
จริงเหรอ อ๋อที่เซ็นทรัลขอนแก่น
เป็นได้แต่ว่า
เป็นได้
ไอตัวปรับสีน่าจะอยู่ในคุก
อ๋อโอ้ ก็ไม่ไกล ไม่ไกลสิบชั่วโมง
คำถามคำถาม
บ้า อ๋อสามชั่วโมง
ใจมากครับ ครับ
เอา
น่ารัก
เอ้
เอา
เอ้ยเอ้ยคืออะไร
อะไรเอ้ยเอ้ยพี่
เอ้ย เอ้ย
ฮักคือกันเด้อ ฮักคือแบบเดอะฮักอ่ะ
อ่ะก็ใช่ก็ใช่
ฮักคือเดอะฮักฮะ
แล้ว แล้วถ้าบอกว่าเสือฮักฮักหัก
เดอะฮักฮักหัก
เปลี่ยนเลย
เสือฮัก เสือฮักรัก หัก พูดว่าไง
แล้วหักถูกใคร
เออ
ไม่ออก
ก็เดอะเดอะฮักฮักหัก
ฮักฮักหัก
ฮักฮักหัก
โอเค
สวัสดีครับอุ้ยสงขลาเลย ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลก็ไปปลายเดือนนี้ ไว้เจอกันครับ
เอ้
ไฟไฟมันแรงบ่
ย ย้ายที่เลย
ย้ายที่อย่างเงี้ยย้ายที่เลย
อะไรนะครับ ขอกำลังใจให้เด็กสถาปัตย์เหรอ คุณชอบไหมอ่ะไปเรียนอ่ะชอบ ยังกำลังจะตาย พี่ขอมอบพลังทั้งหมดนะครับให้น้องผ่านไปให้ได้นะครับ ครับนอนเยอะๆครับ ครับ กินอะไรที่มันชูกำลัง ฮึบเดียวฮึบเดียวคิดว่าฮึบเดียวส่งไปแล้วก็นอนเลย ฮึบเดียวสู้ๆนะ เออฮึบเดียว กินอย่าง
กินอย่างนิดเดียวน่ะ
ฮึบเดียว แกจะแรงเพื่อ คนบ้านไหน
คนบ้านเดียวกัน
สำเนียงอย่าง
ดี
ฮะ นะ ไม่กล้ามองอยู่แล้ว ฮะ อุ้ย อ๋ออ๋อ บอกรักคนไหนฮะ คุณนะ คุณนกนะ
คุณนกเหรอ
เพื่อนเพื่อนผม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 
สบายเหรอ
สบายสบาย สสมัยเรียนด้วยกันนะเฉยเฉยยกของเฉยเฉยเดี๋ยวนี้นะ นี่ มือสั่นถ่ายรูป เพื่อนกัน
ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้วอ
ไอ้วอ
ไอ้วอ
มา
ตอนนี้
พี่วอ
แฟนใหม่แฟนใหม่
นะ
อะไรนะ
อวยวันงานวันเกิดอีกสองวัน
ขอให้งานจัดอย่างราบรื่นนะ
งานวันเกิด อ๋อ
ขอให้งานราบรื่นเพื่อนกันเยอะมีความสุข
ไม่ผิดเขาไม่ได้บอกว่าอวยพรวันเกิด
นะวันเกิดปีนึงก็ อะไรนะ
เข้าไปอวย
ไม่ไม่
วันเกิดหน่อย
เออเราก็ดูว่าจัดงานราบรื่นแต่อย่าลืมไหว้พระขอให้ติดให้ฝนไม่ตกนะครับ
อ๋อ เอา บ๊ายบายจ้า บ้านอยู่แถวไหน นครพนม
กลับไงครับเนี่ย
จ็อกกิ้ง รถ รถเดินทางปลอดภัยนะฮะใครที่กลับบ้านก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ฮะ
กลับแรงกลับเขากลับ
นั่งอยู่ตรงนี้ตกแน่นอน เพราะว่า
ครบยัง
นอกจากจะตกเครื่องแล้ว
อืมครบยัง
น้องที่จะสอบพรุ่งนี้ก็ตก
เนี่ยเดี๋ยว
ตก
น้องมาตรงนี้ก็ครบแล้ว
อ่านหนังสือเยอะ
ใช่ใช่
เขาเตรียมมาแล้วเขาอ่านอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแบ่งกัน
เขาอ่านเรียบร้อยแล้วเรียนเรียนอะไรนะคุณน้องคนที่สอบ
ๆน้องกลับบ้านไปแล้วงั้นอ่ะ
กลับบ้านแล้วรีบไปอ่านหนังสือ ญี่ปุ่นนี่
พี่แจง
อาริกาโต ไหนเราแนะนำตัว ผ่านไหนสอบผ่านไหม ไอเช
เอาแล้ว
โยโย่ ไอ
เราก็พูดบ่อยนี่
เราพูดบ่อยไอเชโยโย
อะไร เอามักได้เขาได้มักไปแล้ว
อาริกาโต
รู้สึกจะมักบ่อยนะ
เขาโกไดมัสแหมน้องกัน
มาฝั่งนี้ดีกว่า
ครบแล้ว
สู้ๆครับ บังได้ไหม ไม่ได้
ใช่
ช่วงแจกหัวใจครับ มีช่วงแจกหัวใจแล้ว
ไม่แจกหัวใจเหรอ นี่ลงไปสามร้อยสามร้อยหกสิบองศานี่เป็นอะไรที่ยาก ปกติแล้วคันก้นไม่เกาไม่ได้
ฝนตกเหรอ
แหม
เกาไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยมันยากตรงไหน
ไม่ทันไม่ทันได้ไหม
ยิ้มยิ้ม กัดหรือเปล่า
กัดดุป่ะ
กัดดุครับดุมากคนนี้คือแบบยุงตัวใหญ่มาก
คือให้น้องวิ่งเซลฟี่วิดีโอ
อะไรพี่
ยืนให้น้องให้น้องยืนเฉย
มันก็ไม่มีอะไรนะ บ๊ายบาย
ๆให้มันถือแล้วก็อย่างเงี้ย อีกมูดหนึ่งเพราะเมื่อวานถ่ายแบบนั้นไปแล้วไม่ใช่หรอ
ปัญหาบ่มี เลย กับกรุงเทพวันนี้อวยพรให้ไปทำงานทัน
จริงจริงค่ะ
ขับรถกลับ
รวมถึงตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
สู้ๆ
ก็คือพรุ่งนี้ไปถึงเช้าแล้วก็คือเปิดออฟฟิศเลย
เออ
อ๋อ
อยู่วะเนี่ย
สู้เลยนะ
พี่วอขับเทสลาแดงเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยเอาแล้ว เปิดเลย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 
ขับเทสลาแดงเป็นไงบ้างคะ ขับเทสลาแดง
เทสลาสีแดง
เทสลาสีแดง
เทสลา
ขับเทสลาสีแดงเป็นยังไงบ้าง
เทสลาสีแดงเป็นไงบ้าง
อ่า
ก็ ก็ถือว่าสบาย
อ่า
autopilot มือนี่ใส่เต้น TikTok เลย
ออกรายการปล่อยวันนี้เหรอ
ใช่
ปล่อยตอนเนี้ย
วันนี้วันที่สิบหกไงลูก
เพิ่งปล่อยเมื่อกี้
ยังไม่ดู
พี่ซอยพี่ซอย
ว้าวว้าว
อ่า อ่า
แล้วถ้าเราว่อว่อแบบมีสำเนียง ว่อว่อแบบมีสำเนียง
ว้าวว้าว
ไม่ใช่สำเนียงนี้เอาสำเนียงอีสาน
เอาแล้ว challenge แล้ว
ว้าวว้าว
อ่า
สวยง
เหมือนกัน
ถอดแว่นเลย
เสียนเสียนอะไรเราเสียนเสียน
โอ้ เอาโทรศัพท์ให้น้องเซลฟี่
เสียนเสียนเป็นเหนือ
เดี๋ยว เธอมาปะ
แย่เลย
เนี่ย
เสียน เสียนเสียนเจ้า
อุ้ย
นะ
ปังมาก
เอา รักกันนานๆนะจ๊ะ นะ คนเนี้ย
แกเป็นใคร
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
มาได้เวลาผมเราแล้วแหละ
ถ่ายรูปดีกว่าครับ
เรื่องด้วยมันเป็นสามร้อยสิบองศาเลยนะ
มา เซลฟี่
เราหมุนไปทางไหนทีมทีมไม่ได้มาทั้งหมด
สู้ๆเดินทางปลอดภัยสนุกกับประเทศ
เปิดไฟใส่หน้า
มาแล้วเซลฟี่แล้ว ไปแล้วไปแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว อ่า คิวรวมพลก็เลิศอยู่เนาะ ดีอ่ะใช่
น่ารัก
แต่ต้องแบบมีสถานที่เนาะกว้าง
ใช่ค่ะใช่ เมื่อวานดีมากตรงที่แบบที่กว้าง
ๆอุ้ยเนาะ ลานแบบเลิศ
ติดแค่ว่าไฟน้อย
ใช่
ยากนะ ทำไมเราไม่ให้คนจับมาที่
แปลงร่างเหรอ
หน้ามันใกล้มาก
ไม่แต่สีผมเหมือนกันไง
เดี๋ยวผมแท็กไปนะฮะ
โอ้โห
ใส่แท็กรวมพลก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแท็กไปเดี๋ยวแท็กไป
โอ้
อุ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะ โทรศัพท์เลยนะ
โอ้
แล้วแล้ว
ไม่ได้จับมือกับพี่ว่าพี่มาจากนี้นี่แหละ ชีวิตถูกคม
มาไกลอยู่นะ สามชั่วโมงใช่ไหม
แล้วเป็นครั้งแรกด้วย
อืมอุบลกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงพรุ่งนี้ไปทำงานตีห้า
อ๋อทั้งวันนี้ก็
พี่อัน
ครับลูก
กลับบ้านดีๆนะครับใครต้องขับรถอะไรก็ระวังนะครับ บายวันนี้ขอบคุณมากครับ
โก้โก้นี่เลยโก้
กินข้าวกินปลาด้วยนะครับ
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอทางด้วยนะ ขอทางด้วยนะครับ
ขอให้ไปทำงานทันนะฮะตั้งใจเรียนด้วยสอบขอให้ผ่าน Happy Birthday มีความสุขมากๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแบกนี้เราต้องแบกเรา
ไปเดี๋ยวเหยียบทางด้วยนะระวังของกันนะลูก
เจอกันครับบ๊ายบาย
ดูข้าวของกันดีๆนะระวังนะ
ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย
หนูหนูหนูอย่าเบียดกันนะอย่าเบียดกันนะเว้นช่องไว้ด้วยนะลูก เว้นช่องด้วยนะเว้นช่องเว้นช่อง ไป เว้นช่องด้วยนะไป